โรงเรียนบ้านแม่กองแป สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐานผ่านกระบวนการลงมือปฏิบัติของผู้เรียน เพื่อให้เกิดทักษะสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ การคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมการศึกษาดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วางแผนการดำเนินงานร่วมกันระหว่างโรงเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและจัดทำแหล่งเรียนรู้ สอง ร่วมกันออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้โดย วิเคราะห์ มาตรฐาน ตัวชี้วัด กำหนดหัวเรื่อง ออกแบบกิจกรรม ดำเนินกิจกรรมและวัดผลประเมินผล สาม การนำเสนอนวัตกรรมไปใช้ โดยการจัดการเรียนการสอนสอนแบบ Active Learning โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐานทุกระดับชั้น สี่ สรุปผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านแม่กลองแปได้นำเสนอผลการดำเนินงานต่อผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและแสดงนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ผลงานณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสองโดยความร่วมมือกับ ซี ซี เอฟ เมื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาพื้นฐาน ผลปรากฏว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ผลคะแนน เอ็น ที ระดับชาติระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเก้าจุดแปดเจ็ด ผลคะแนน โอเน็ต ระดับชาติระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกรวมทุกวิชาเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นำแหล่งเรียนรู้มาจัดกิจกรรมให้ครอบคลุมทุกระดับชั้น เพื่อให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงกับชีวิตจริงผ่านการทำกิจกรรมจากแหล่งเรียนรู้ การกระจายอำนาจและอิสระแก่สถานศึกษา ทำให้ครูสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้หลากหลาย ไม่ยึดเนื้อหาในตำราเรียน นำสถานการณ์และแหล่งเรียนรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จัดทำแหล่งเรียนรู้เพื่อการพัฒนาทักษะชีวิตทักษะอาชีพและทักษะวิชาการดังนี้ หนึ่ง โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี สอง โรงเรือนแมลงทหารดำ สาม แปลงผักเพื่อสุขภาพ เพื่อให้ครูในโรงเรียนนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ การสร้างพัฒนากลไกในการจัดการศึกษาร่วมกันระหว่างภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา มีดังนี้ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง ได้รับการสนับสนุนในการอบรมให้ความรู้ปรึกษาด้านการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการติดตามผลการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีได้รับการสนับสนุนด้านวิธีการความรู้แนวทางการเลี้ยงไก่ไข่อาหารทางเลือกในการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อลดต้นทุนอาหารสำเร็จรูป สาม สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้รับการสนับสนุนความรู้การเลี้ยงแมลงทหารดำเพื่อเป็นลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่ไข่ในแหล่งการเรียนรู้ในโรงเรียน สี่ ซี ซี เอฟ ได้รับทุนสนับสนุนเพิ่มเติมในการจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ในโรงเรียน ห้า ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผลการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม
และเก็บไข่ในห้องหนึ่งกันค่ะ ไข่ของห้องสองที่เราให้กินหนอนแมลงทหารดำ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆมาดูตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ อันนี้คือตัวที่มันจะกลายเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เป็น ตอนนี้โครงการการเลี้ยงไก่ไข่ของเราไม่ประสบปัญหาอีกต่อไปแล้ว เพราะเราใช้ ตัวอ่อนของแมลงทหารดำเป็นตัวเสริม
และไก่สามารถได้รับสารอาหารอย่างพอเพียงและช่วยลดค่าอาหารไก่
เราสามารถแก้ปัญหาในการทิ้งเศษอาหารในชุม ชุมชนและโรงเรียนของเราค่ะ เรามาเลี้ยงหนอนแมลงทหารดำกันค่ะ
เรามาเลี้ยงหนอนแมลงทหารดำกันค่ะ